เอาจริงๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เป็นเรื่องแรกของ ThaiPBS แต่เป็นเรื่องแรกของตอนยอนด้วย ใช่แล้วก็เลือกเลยว่าขอเดบิวต์ที่ ThaiPBS เพราะว่า ThaiPBS เนี่ยผลิตผลงานที่แบบว่า มันจะลงสังคมอ่ะ เราใช้จริตนี้ในการสัมภาษณ์จริงเหรอ ใช่ คือจากตัวบทเนี่ยมันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ตอนยอนรู้สึกว่าการที่ตอนยอนจะได้เริ่มแสดงเดบิวต์ในบทบาทนักแสดง แล้วก็ได้มารับบทนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เอ้ยดีนะเว้ย แบบนี้ค่ะ
พูดได้เต็มปากนะคะว่าเดบิวต์แล้วค่ะ ฉันเป็นนักแสดง 100% แล้วนะคะสำหรับตอนยอน รัชชานนท์ค่ะ ก็เปิดใจเลยว่ากว่าจะยอมรับเล่นละครสักเรื่อง ตัวบทสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเธอเองก็มีผู้จัดละครติดต่อมาตลอด แต่เธอบอกเลยว่าเหมือนฟ้าลิขิตละค่ะ กับบทโจโจ้ในละครเรื่องเกิดแก่เจ็บโต ละครเรื่องใหม่ของไทย PBS นะคะ เพราะว่าละครเรื่องนี้มีมุมสะท้อนสังคม คนดูต้องได้แง่คิดกลับไปแน่นอนค่ะ ซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่เธอบอกว่าต้องคัดบทบาท เพราะว่าภาพของชาว LGBT ในจอทีวียังไม่หลากหลายค่ะ แถมเรื่องค่าจ้างการเป็นนักแสดงเนี่ยเธอก็พบนะคะว่าค่าตัวบางทีก็ถูกกว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย จึงอยากเริ่มต้นด้วยบทบาทที่ใช่ค่ะ จะได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเต็มที่ค่ะ
เรามองว่า <coughs> เราไม่ดูที่ตัวเงินละ เราดูถึงโอกาสแล้วก็อะไรใหม่ๆที่เราจะได้ทำ ซึ่งพอได้มาเริ่มถ่ายละครจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนมันอาจจะมีแหละที่แบบเราไปรับแสดงบ้างเป็นตอนหรือว่ารับเชิญอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าครั้งนี้มันคือการที่แบบเราอยู่ด้วยตั้งแต่ ทั้งเรื่องอ่ะ แล้วก็ได้เข้าใจคนกองจริงๆคนละครจริงๆที่แบบต้องตื่นเช้าเลิกดึกอะไรแบบเนี้ย
เป็นสัมผัสแรกในชีวิต
ใช่
ลำบากนะเป็นนักแสดงลำบากไหม
<laughs> ไม่ลำบาก <laughs> ไม่ลำบากเพราะว่าในเรื่องไม่ต้องใส่วิก
เธอพูดเองเลยนะคะว่าเรื่องนี้นั่นแหละไม่ได้มีใส่วิกนะคะทำให้ง่ายต่อการทำงานค่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นบนโซเชียลคอนเทนต์มากมาย ตอนยอนจะมากับวิกผมนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ชอบละค่ะ แล้ววิกนี่ก็ไม่ซ้ำด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็แจ้งว่าไม่ได้มีปมเรื่องเส้นผมอะไร แต่เพราะเธอวาง character ไว้ชัดเจน ว่าอยู่ในสถานะคนดังบนออนไลน์ค่ะ เธอจะชื่อตอนยอนที่มาด้วยเสื้อผ้าหน้าผมแบบเป๊ะปัง แต่ว่าในชีวิตจริงนะคะ เธอจะเป็นอีกคนนึงมีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ค่ะ
คือตอนยอนรู้สึกว่าแล้วแต่คนเลยนะคะว่าอยากใส่วิกด้วยเหตุผลอะไร บางคนเนี่ยเป็น LGBT จำเป็นต้องใส่วิกไหมไม่จำเป็นค่ะตอนยอนบอกตรงนี้เลยว่าไม่
ไม่นะ
จำเป็น คือมันแล้วแต่คนว่ามั่นใจยังไงเหมือนตอนยอนเองเนี่ยมี part ชัดเจนว่าอะชีวิตประจำวันเราเป็นเกย์เป็น boy boy ครับผม แต่ว่าสมมุติถ้าอยู่หน้ากล้องในพื้นที่สื่อของเรา influ ของเราในโทรศัพท์ของเราเนี่ยเราจะใส่วิกผมยาวเพราะเราอยากสวย
อ่ะ
แต่ว่าใน จอละครล่ะ
เออจอเป็นยังไง
จะออกมารูปแบบไหน ผม อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเลย ทุกคนไม่เคยเห็นตอนยอนในลุคนั้น
ตอนยอนถามจริงเราในโซเชียลเราคือตอนยอนลุคนี้เลยใส่แบบ
ค่ะ ห่างมารวบตึง
มา ตึงทุกอย่างขนตากระจายชีวิตจริงเราชื่ออะไร
ค่ะ <laughs>
ไม่ใช่ว่าตอนยอน
ชื่อโรเบิร์ต เจม <laughs> เจมชื่อจริงๆเจม
เอาจริง เจมหรือโรเบิร์ต เจมมา
ไป
เจมไม่เจม
เกิด
เออ
เจมไปเกิด
เจมเลยเหรอ
ชื่อเจมน้องเจม
แต่งตัวแบบเนี้ยถ้าสถานการณ์จริงอ่ะไม่มีใครจอดให้แน่ๆนะไม่มีใครจอดให้แน่ๆ
นี่ก็เป็นสถานการณ์จริงค่ะ ที่น้องเจนในลุคของตอนยอนแต่งตัวจัดเต็มนะคะ แต่โบกแท็กซี่แล้วไม่รับค่ะกำลังเป็นกระแสบนโซเชียล ก็เป็นเรื่องเล่าฮาๆในบทบาทอินฟลูสาวนะคะ แต่หลังจากนี้ค่ะผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตใกล้ออกอากาศแล้ว คุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะสำหรับละครของเราค่ะ หน้าจอThaiPBS เนี่ยแหละค่ะ เกิดแก่เจ็บโตนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ แหมให้สัม